กับข้าวสวย ซดน้ำใส่พร้อมครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ครัวบ้านอีสานพาแซบครับห่างหายกันไปหลายคลิปครับ นี่มื้อนี้ได้เขียดครับโอ้ยมีไข่พร้อม เขียดน้อยครับ แม่ฝากมาแต่บ้าน เขียดน้อยโอ้มีไข่พร้อมมึงเลย ขังไว้ครับ แม่ฝากมาแต่บ้าน เขียดน้อยครับซื้อเขาเจ้านำไปหาเองนิดนึงครับนี่ ไข่พร้อมมื้อนี้สิต้มซั่วครับ ต้มซั่วกินแลงครับมื้อนี้เห็นบ่ชัดปานใดเดี๋ยวต้องเอาไปลวกก่อนครับ ไปลวกน้ำร้อนลวกนะครับ นี่ครับหลังจากที่ลวกแล้วครับต้มน้ำร้อนแล้วก็ ลวกแป๊บเดียวครับ ลวกแป๊บเดียวตายเรียบร้อยนะครับก็ เอามาล้างครับเอาขี้เหงื่อเอาหยังออกนะครับ ใส่หม้อเลยบัดนี้ล้างแล้วครับล้างสองน้ำแล้ว ต้มเบิดเลยครับ หลายเติบ ตัวไข่ตัวบ่ไข่เนี่ยก็มีครับ ต้มใส่ใบมะขามครับ ส้มๆแล้วก็มาซั่วครับรอติดตามกันครับ ต้มแล้วครับ ใส่น้ำหลายเติบครับ ใส่ตะไคร้ เริ่มเดือดเดี๋ยวใส่ส้มใบมะขามครับอันนี้แม่เอามาแตะบ้านคือกัน แม่ฝากมาแตะบ้านให้ ใส่ส้มใบมะขามเดี๋ยวจังใส่น้ำปลาแดกครับ ต้มให้เปื่อยแล้วก็ให้ส้มนัวเรียบร้อยแล้วจังเอามาปรุงในถ้วยครับบ่ได้ปรุงเบิด เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ ปรุงส่ำถ้วยหนึ่งเรากินนี่ครับ อาหารตามฤดูกาลครับ เขียดน้อย เขียดน้อยบ่แม่นเขียดโม้เขียดโม้มันจะเป็น ตัวใหญ่กว่านี้ ตามด้วย น้ำปลาร้าครับ สีนัวๆบัดนึงครับ เข้มซะล่ะ น้ำปลาร้า ปลาแดกแกงครับสำหรับใส่แกง ต้มโดนเติบครับ เปื่อยเรียบร้อย อันนี้ใส่แต่น้ำปลาแดกนะครับ ใส่แต่น้ำปลาแดกกับใบมะขามกับตะไคร้ครับ เปื่อยแล้วครับเดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะครับ ตักใส่ถ้วยแล้วก็ ให้มันเย็นนิดนึงครับ แล้วก็ปรุงในถ้วยครับ นี่ครับ ตักใส่ถ้วย ให้มันเย็นนิดนึงครับ เดี๋ยวผักสิลวกเพราะว่าเขาเสียมาปรุงในถ้วยนะครับ เตรียมผักไว้เรียบร้อยครับ หอมเปรย์ หอมเปรย์หอมแดงครับ หอมเปรย์สะระแหน่ครับ แล้วก็บักนาวครับ อันนี้ก็แม่ฝากมาแต่บ้านครับหอมเปรย์แบบปลูกเองครับ ใบน้อยๆหอมเปรย์สะระแหน่ข้างบ้าน หอมๆครับ บ่ได้เฮ็ดเบิดครับพี่น้องเฮ็ดจักถ้วยหนึ่งครับ กินตอนแลงครับ พริกป่นข้าวคั่ว แม่ฝากมาให้คือกันครับ ครบสูตรครับเอามาเฮ็ดกินได้เลยครับ พริกเผ็ดคักเด้ครับนี่ พริกข้าวคั่ว สูตรซั่วครับ อันนี้ก็สูตรแม่คือกันครับ มะนาว เดี๋ยวจังเพิ่มครับ รู้สึกว่าสินัวอยู่ ใส่ปลาแดกหลายเติบ เดี๋ยวเราปรุงพวกพริกข้าวคั่ว บักนาวความนัวแล้วปุ๊บเนาะ เดี๋ยวเราจั่งใส่ผักนะครับ เปรี้ยวพอดี น้ำปลานิดนึงครับ บ่ค่อยเผ็ดปานใด ประมาณนี้ ข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆหอมๆครับ แม่คั่วเอง ข้าวสารข้าวเหนียว คั่วข้าวคั่วหอมๆครับ ใส่ลาบ ใส่ อ่อม นะครับ แซ่บนะครับ ใส่ผักลงไปครับ เมนูง่ายๆครับ อาหารตามฤดูกาลครับ ซั่วอึ่ง หอมส้มบักนาวครับ ใบมะขามกับส้มแหน่นิดนึงครับ แต่ว่าใส่บักนาวมันจะหอม นี่ครับ ซูมพี่น้องเบิ่งไกลๆครับ กินข้าวสวยครับมื้อนี้ พอดีหุงข้าวไว้มื้อเช้านี้ครับ บ่ได้นึ่งข้าว มาครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับนมโอครับคนบ้านอีสานพาแซบครับ มาครับพี่น้องบัดนี้ ยามแลงมืดๆแหน่นิดนึงครับ ต้มซั่วเขียดครับนี่ เอ้ยหอมๆครับ ตีอย่างเดียวครับ กินกับข้าวเจ้ามื้อนี้นะครับ นี่ครับข้าวเจ้าข้าวสวย มาครับพี่น้อง ยามแลง นี่ กับข้าวสวย ซดน้ำใส่พร้อมครับ มันอยู่ครับ หอมส้มบักนาวครับ กินกับข้าวสวยก็แซ่บคือกันครับแต่ว่า สิถืกกันกับข้าวเหนียวครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าไข่ ฝนตกหลายมื้อครับเขาเจ้าไปหา แม่เลาก็ไปหาอยู่ครับได้น้อยหนึ่ง แล้วก็ซื้อเอานำเขาเจ้านำแหน่ครับ การบักขามหลายนิดนึงครับบ่ได้ตักออก เอาใส่นำกันเลย ต้มเบิดครับ หลายขีดอยู่ แต่ว่าหั้นบ่ได้เฮ็ดเบิดครับ แบ่งมาปรุงในถ้วย เหลือไว้กินมื้อใหม่นำครับ เปื่อยๆครับ ซดน้ำรองคอดีครับ ต้ม <coughs> โดนเติบครับ ถ้าสิเปื่อย เขียดน้อยแต่ว่านานเปื่อย เบิดครับเขา หิวครับ มือสั่น มันบอกว่าตอนแรกเบิ้ล2จานนะครับเนี่ย แซ่บๆครับพี่น้อง เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง เขาเบิดพอดีครับ กินเร็วเนี่ยนิดนึงครับยามแลงหิวนะครับ <coughs> กะ บ่มีหยังไรครับมื้อนี้ต้มซั่วเขียดครับ แม่เรา ฝากมานะครับแต่บ้านพุ่นละครับ แล้วก็เครื่องปรุงหยังก็ฝากมาเบิดทุกอย่างครับแซ่บๆครับ ถามสูตรแม่มาคือกันนะครับวิธีการต้มวิธีการปรุงนะครับกะ กินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้แซ่บๆขอบคุณที่ติดตามรับชมครับติดตามแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับจากช่องคนบ้านอีสานพาแซ่บครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆกลับมาลงให้พี่น้องเบิ่งอีกครับผมขอบคุณได้หลายครับ